ข้อมูลข้างต้นอ้างโดยรอยเตอร์จากคำแถลงของโฆษกกระทรวงยุติธรรมของไทยในวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีมติดำเนินคดีกับทักษิณทุกข้อกล่าวหาพล.อ.ประยุทธ์ เพชรคุณ โฆษกกระทรวงยุติธรรมกล่าว พร้อมเสริมว่า อดีตนายกรัฐมนตรีไทยจะต้องขึ้นศาลในวันที่ 18 มิถุนายน อดีตนายกรัฐมนตรีวัย 74 ปี ถูกดำเนินคดีภายหลังการฟ้องร้องโดยกองทัพฝ่ายนิยมกษัตริย์ตามคำให้การของเขาในการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเมื่อปี 2558 นอกจากความผิดฐานดูหมิ่นพระบรมวงศานุวงศ์แล้ว ยังมีข้อกล่าวหาอื่นๆ ต่อทักษิณยังรวมถึงการฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดคอมพิวเตอร์ด้วย วิญญัติ ชาติมนตรี ทนายทักษิณเปิดเผยว่า ลูกความของเขาไม่สามารถปรากฏตัวในการพิจารณาคดีเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม เนื่องจากเขาติดเชื้อโควิด-19 อาชญากรรมที่ดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทยอาจส่งผลให้มีโทษจำคุก 15 ปีสำหรับการกระทำแต่ละครั้ง นายทักษิณปฏิเสธข้อกล่าวหาและกล่าวคำปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเพิ่งเดินทางกลับประเทศเมื่อเดือนสิงหาคม 2566 หลังจากลี้ภัยอยู่หลายปี ต่อมาเขาถูกตัดสินจำคุก 8 ปี แต่ได้รับการอภัยโทษและได้รับการปล่อยตัวในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ดำเนินคดีไปแล้วประมาณ 270 คดีในข้อหาดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์